อัปเดตดอกบัวดินนะคะ อันนี้เรียกว่าดอกรัศมีหิมะ จะเป็นดอกบัวดินแบบแรกๆ ชนิดแรกๆเลยค่ะ ที่จะออกหลังจากที่หิมะละลายนะคะ อันนี้คือเรียกว่าเป็นดอกไม้โปรดของดิฉันเองค่ะทุกคน สวยมากๆเลย สีม่วงอ่อนๆ หรือสีฟ้าอ่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปทำงานหนึ่งวันนะคะ เราเดินทางจากประเทศสวีเดนมาทำงานที่นอร์เวย์ ทั้งสามีภรรยาค่ะ สามีจะมาส่งไว้ที่ป้ายรถเมล์ตรงนี้ ก่อนที่เขาจะไปทำงานนะคะ ส่วนเรานั่งรถเมล์ต่อไปอีก สองต่อค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนเช้าๆจะมีฝนตกตลอดเลยนะคะ แต่ก็ได้รับชมบรรยากาศสวยๆ ดอกไม้สวยๆ กับหยดน้ำที่ค้างจากฝนค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปูยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้าน
ฝั่งตรงข้ามที่ทำงานนะคะ ที่มองเห็นอยู่บนยอดเขาตรงนั้น ก็คือชุมชนบ้านโบราณที่เราเคยไปทำคลิปชมกันนะคะ นี่คือชีวิตความเป็นอยู่ของคนในเมืองหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์ค่ะ มีพื้นที่เป็นบ้านเรือนและอพาร์ตเมนต์น้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนใครก็ตามที่อยากทำสวนจะมีบางพื้นที่ที่ถูกจัดให้เป็นสวนจัดสรร คนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงสามารถมาเช่าพื้นที่ทำสวนได้ที่เห็นอยู่ด้านล่างนะคะ คือสวนขนาดเล็กที่มีการเช่าเพื่อปลูกผักปลูกดอกไม้ในช่วงหน้าร้อน ซึ่งกำลังจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้ อยากพาทุกคนเข้าไปชมที่สวนแห่งนี้มากค่ะ แต่ว่าเป็นสวนส่วนตัว ซึ่งใครที่ไม่ได้เช่าพื้นที่ด้านใน จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนะคะ ประตูเข้าออกจะถูกล็อกอย่างเป็นส่วนตัว เราก็ได้แต่แอบดูไกลๆแบบนี้ค่ะ ส่วนคนที่เขารักการปลูกพืชปลูกดอกไม้ก็จะมาเช่าพื้นที่ที่นี่ ตอนกลางวันก็จะมานั่งเล่นชมสวนของตัวเอง จิบกาแฟ เครื่องดื่มตามอัธยาศัย
สภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเฉอะแฉะไปด้วยน้ำฝนเลยค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการ หลังจากนี้เราจะวิ่งตามดอกไม้กันที่นี่ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ แต่ตอนนี้ขอไปทำงานก่อนนะคะ
มาดูเมนูวันนี้กันนะคะ เพื่อนกลับมาจากเมืองไทยค่ะ บอกว่านี่ไงของที่เธออยากได้ มะม่วงเปรี้ยวค่ะทุกคน ได้มะม่วงมาฝากหนึ่งลูก วันก็เตรียมที่ขูดมาขูดมะม่วงนะคะ แล้วก็ทำกะปิน้ำปลาหวานมายำด้วยค่ะทุกคน วันนี้เราจะมีเพื่อนสี่ห้าสัญชาติเลยนะคะ วันทำงานกับพี่คนไทยหนึ่งคน แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกสามคนที่เป็นฝรั่งต่างชาติค่ะ ชวนเพื่อนๆไว้แล้วว่าจะทำยำมะม่วงให้กินแบบไม่เผ็ด อยากให้ทุกคนได้ชิมค่ะ วันก็เลยมาถึงที่ทำงานตอนเช้าก็มาเตรียมอุปกรณ์ขูดมา เอ่อ ขูดมะม่วงรอนะคะ ลูกใหญ่มากเลย ได้เยอะมากด้วยค่ะ ลุยค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้ของเรา วันทำงานกับพี่คนไทยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มะม่วงหั่นไว้แล้ว ขออนุญาตใช้ถุงขยำนะทุกคน แล้ววันก็ทำ อ่า เรียกว่าพริกน้ำปลาหวานค่ะ น่าจะเค็มเกินไป เดี๋ยวลองขยำดูก่อนนะคะ พร้อมกับอาหารกลางวันของเราเป็นลาบค่ะ ขยำมะม่วงก่อนเลยละกัน สรุปว่าได้มะม่วงไม่เปรี้ยวด้วยทุกคน พี่เขาเอามะม่วงมาหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วจะนินทาว่าพี่เขาไม่ค่อยชำนาญการเรื่องมะม่วงค่ะ เขาไม่แน่ใจว่าลูกไหนเปรี้ยวไม่เปรี้ยว ได้เป็นเขาบอกว่าฟ้าอะไรนะ เขียวเสวยค่ะ แบบมีเปรี้ยวนิดหน่อยเอง เนี่ยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ วันเตรียมน้ำยำมาจากที่บ้าน มีหอมแดง มีพริกสดซอยอยู่ในนี้นะคะ นี่แหละที่เราสับเมื่อเช้า แล้วเรามา โรยหอมทอดด้านบนนะคะ แล้วก็วันก็จะโรยหอมทอดที่ที่ลาบค่ะ โอ้ยทุกคนจะบอกว่า <laughs> น้ำลายไหลเด้อ เอ่อ ไม่ทำเผ็ดมากนะคะ พี่เขาเป็นสาวกรุงเทพค่ะ แล้วก็กินจัดจ้านไม่เหมือนวันค่ะ นี่กับข้าวเราวันนี้ อ้อ ลืมมะนาว ลืมมะนาวนะคะ เลิกงานแล้วค่ะ มารอรถเมล์เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่ป้ายรถเมล์ค่ะทุกคน ตรงนี้คือเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์นะคะ
Og faren min er sånn.
มาชมบรรยากาศที่ป้ายรถเมล์กันค่ะ ป้ายนี้ คนส่วนใหญ่จะรอรถเมล์เพื่อที่จะออกไปนอกตัวเมืองหลวงนะคะ ก็จะมีทั้งรถรางสีฟ้า ภาษานอร์เวย์เรียกว่า trikk รถบัสมีสีเขียว สีแดง ภาษานอร์เวย์เรียกว่า buss ส่วนเรานะคะ รอรถคันสีเขียวออกนอกตัวเมือง จากตรงนี้ไปอีกครึ่งชั่วโมง ถึงที่ทำงานสามีค่ะ พาทุกคนชมบรรยากาศชิลๆฟินๆไปด้วยกันนะคะ
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน